หักยันเป็นเหือน
เอาหาคนยังมาใหม่แล้วลูก
มาใหม่ลูก
แกงหวายบอก
สบายดีพี่น้องสบายดี ยามเช้าๆ พากันเข้าครัวอึกกระถึกนึกน้องแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งได้จานที่เพื่อน
จานที่ผ้าน่ะให้แม่จอยเอาออกมาไว้
ดูที่นะลูกเห็นไหมนะ
โอ้คือใส่สีผ้าคือกันอ่ะนะสีผ้ากับสีม่วงบัดอยู่ในกล่องบัดเบิ่งยันบ่อยากออก
สบายดีมาเห็นกับข้าวพี่น้อง
กับข้าวกับน้ำพี่น้อง แจ่วมาพริกดิบใส่มะกอกอยู่บ่
ใส่อันแหละ
ปลาดำเก็บมา โอ้ปลาดำแต่งตัวงามอีกแล้วเบิ่งอย่าคือสินแม่ข่อยวะ
บ่ได้แม่นได้
บ่แม่นวะ
ชื่อใด
คือกันบ่เฮ้ย
นึกว่าเจ้าขโมยเอาสินแม่ข่อยไปตัดใส่
โอ้ยข่อยสิไปขโมยยังคันเอาข่อยก็บอกแล้วเนาะ
ได้จักพื้นวะสินอีแม่
ข่อยบ่ได้พกปืนนะ
อ้าว ป้าเมาบ่ได้ปั้นให้เอื้อยว่าซะ
อ้าวข่อยสิป้านยังอยู่ในตู้ก็มาเองเนาะ
ผู้พี่ผู้ขโมยไว้นั่น
อ้าวสมบัติบ่ได้อยู่น้ำข่อย สมบัติอยู่น้ำเจ้า สบายดีค่ะ
ไอ้ก็ได้ว่าเอาของแม่ไปใส่
ของคุณแม่ ดิฉันเอาสามผืน
นานพี่ผู้นี่สามพื้นนั่น
สิ้นมีหนึ่งผืนมีผ้าสิ้นไหมสองผืน ฉันจะเอา ลายยังสิ้นคุณแม่เป็นสาว ใช่ ถ้าอยากเอาก็เอาเสร็จ คุณแพงเธออยู่ว่าฉันขโมยนะฉันเสนอตั้งแต่วันแรกแล้วนะสะแพง
เอาไปจูดน้ำลายนะครับ บนหนอง
ป้าเมาน่ะเพิ่นเอาสินไม้สหรัฐ เนาะเอื้อย สินไม้สหรัฐมันบ่มีตกสีนะเอื้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่สหรัฐ
สินไม้หยัง
สิ้นไหม สิ้นไหมลาบ
สินไม้ลาบ
ไม่ลาบของเราซื้อถูกกับตัวเอง
พี่น้อง ป้าเมา
ไม้เวียงจันทน์
ป้าเมาเขา หนาเต้าแต่เช้าๆมื้อนี้
ข้าวหน้าเตาผัดให้ลูกให้หลานกินก่อนแล้วค่อย เอาไว้ให้พี่น้องแขกมา
โอ้สีสันงามมาก เพราะว่ามันมีแครอทสีส้มแล้วก็มันมีผักคะน้าสีเขียว
ข่อยอยากให้
เอาไปลงมันป้าของแม่
เท้าแพงนะ เออปลาดำนะแม่เอาให้เพิ่นตั้งแต่ เพิ่นบ่ทันเสีย เพิ่นให้ควันให้มูนให้มั่ง สิเสื้อผ้านะ
เออ
คือสิแม่นเพิ่นกล้าว่าเพิ่นสิบ่ได้นุ่งแล้วเพิ่นให้ลูกสาวกกเพิ่น
เพิ่นให้เลือกเอา
เพิ่นให้เลือกเอา
มันมีอยู่ในเสือตัวหนึ่งนะแต่คัดปลาดำใส่แล้วว่าอีเม
มักตัวได้ให้เลือกเอา
เราให้แต่ก่อนบ่ได้อันนั้นน่ะ
ให้ตั้งแต่แม่บ่ทันเสียปลาดำ
ปลาดำเห็ดเมนูหยัง
สิแกง
แกงอีหยัง
สิออมวาย
อ่อมหวาย
แอนยังต้มไก่อันนี้ ออมไว้ใส่ ออมไว้ใส่ไก่แล้วก็ใส่เห็ดโบ
โอ้โหโอ้ยเตะสะดุด
บ่บ่เอามาใหายแล้วบ่บ่บ่ใส่อันนี้ไปตู่เนาะ
เอาหน้าหัวซิงไข่ปลาดำ
ไปตู่เพิ่น
ขุดหัวขามาไว้ในเด้อใส่ลาบซีนหอมๆน่ะ
ตัวนั้นนั่นแกงเป็ดละว่าดำตัวข้างน่ะดำ
เอาไปของนาวดำ ดำอย่าลืมหัวให้เขาขุดหัวขามาให้ แม่แล้วหมักหอม
อีแม่แล้วมักอ่อมหวาย
อืม ติดใจแล้วแหละ อ่ะกูนี่สิไป
อีพ่อนะมักอีพ่อมักลาบซีดอีพ่อนะ
ตากินเลย มันก็โอ้ยหนา
โอ้ปลาดำนี่อยู่ใกล้มะกอกบ่นะคือได้มะกอกสดๆมา
เออหากมันหนักบ่หลาย หาหลายหลายมันจะเบิดเลย
มันก็สุกแต่หัวปีแท้
เอาไปลุงช้าน่ะหลายหลาย
สาวจ่อยกับเขามาแล้ว อันนี้อยู่ครัวอยู่หน้าเฮือนมีไผแหน่ไปเบิ่งนะพี่น้อง แม่นี่ กาเกียมเฮือนซานบันซองให้สะอาดเนาะพี่น้อง สะอาดและเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่า เฮือนสาวแพงบ่งามนะพี่น้องมัน น้องบอสแต้มไปทั่วทีบทั่วแดนผู้แถวพรมแถวผาผู้โอ้ยจะแม่นนักเขียนนักวาดผู้แต้มรูปคนซะอีก อุ้ยเฮือนข่อย อีหลากับน้องบอสพี่น้องเอ้ยจักสิเอาหยังมาโหลบบ่ ฮะ ซุมเจ้าจะมาหาเขียนใส่เฮือนไรเด้อผู้สำโรงหนัง ผู้ จะเขียนอีหยังใส่ผู้เปื้อนเบิดผู้ อู้สำโรงหนังอันนี้นะดำๆนี่คือซีเมนต์ซีตกพี่น้อง แจ้งสื่อ คนมาทำบุญห่วมนะพี่น้องอันนี้ทั้งนอกโอ้ปลาโทก็มาแล้วบ่นะ โอ้มาแต่เช้าเลยเนาะ พากันกินแล้วบ่ กินข้าวผัด
นี่เขาพัก
แซ่บอยู่
พอกินอยู่ไม่ใช่ พอกินมา ใส่ต้น
โอ้ยทั้งกินทั้งเบิ่งร้านข่อย
สบายดีป่ะลุง
บายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุง
เออ ไม่ใช่สะซี่
โอ้
เออโอ้ยลืมหลานเห็นแท้เห็นอยู่ ท่านเคยเถา พดหนทางทำความสะอาดหน้าบ้าน น้องบอสย่างน้ำก้นแม่ย่างลูก ลอยเอ้ย เอาข้าวผัดมาป้อนน้องได้อลูกน้องบ่ได้กินข้าวแต่คืนนี่ รับตอนหัวแรงพี่น้องเอ้ยตอนกินข้าวบัดรับ ไคแต่เพิ่นกินนม สาวแพงก็สิแจ้งชื่อเนาะ ผู้มาทำบุญร่วม ผู้ที่ 1 เนาะ มื้อวานนี่ก็คืออันเอื้อยเอิง บอกเอื้อยเอิงทางมุกดาหารเนาะ เป็นเพื่อนป้าเมา แล้วก็ผู้อัน เดี๋ยวป้าเมาไปถาม เอ้ย เดี๋ยวสาวแพงไปถามป้าเมาก่อนว่าเอื้อยเอิงเพิ่นเข้าอันร่วมทำบุญเพิ่นมีปัจจัยเท่าใดเนาะ สาวแพงก็ลืมพี่น้องเอ้ย ไปถามป้าเมาก่อน ถามป้าเมามาเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ผู้ที่ 1 ก็คืออันเอื้อยเอิงเนาะ อยู่ทางมุกดาหาร เพิ่นก็ร่วมทำบุญซื้อกับข้าวเนาะ ก็มีจำนวนเงินอยู่ 500 บาท ผู้ที่ 2 ก็คือพี่เพชรเนาะ พี่เพชรทางฝั่งไทยพี่น้อง ฝั่งไทยอยู่กรุงเทพฯ บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ป้าเมาก็ฮู้แต่ว่าเป็นพี่เพชรทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นเคยต่อยอดอันตอนไปอันวัดมหาชัยเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็ซื้อกับข้าวกับน้ำให้ทีมงานกิน แล้วเพิ่นก็ร่วมทำบุญอีกบัดนี้ ผู้ที่ 3 เนาะ เมื่อคืนนี่ โอ้ย เอื้อยใหญ่ข่อย เอื้อยใหญ่ใจดีข่อย เอื้อยผัดเนาะ ทางอิตาลี เมื่อคืนนี่เพิ่นว่า โอ้ย คือสิแม่นหากะฮู้ข่าวว่าน้องสิทำบุญ จั่งว่าจนสิตี 1 พี่น้องเอ้ย แชทมา เอื้อยร่วมทำบุญเด้อว่าซะ เป็นจำนวนเงินอยู่ 1,000 บาท 1,000 บาทพี่น้อง สาวแพงก็สิแบ่งซื้อกับข้าวแน่ แล้วก็สิแบ่งซื้อเครื่องซื้อของเฮ็ดปัจจัยให้พระเนี่ยเนาะพี่น้อง เอาบุญนำกันทั้ง รวมทั้งอาหาร รวมทั้งให้พระเนาะ แบ่งจักสิได้เต็มเต็ม อ้าว ก็ขอให้พี่ๆ ทั้งสามอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้เอื้อยทั้งสามเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีตลอดไป อยู่ดีมีแฮง ตอนนี้ก็มีแต่แม่ครัวเด้อพี่น้องเอ้ย อึกกระทึกนึกนอง เพราะว่าตอนเพลพุ้น ชาวบ้านจั่งสิได้พากันมาเนาะ ตอนสวยๆ สาวแพงก็แผ่เอาแต่ในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย แผ่เอาแต่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่ก็บ่เบิดทุกหลังคาดอกเนาะ เพราะว่าบางหลังคาก็ยังบ่ทันมาแต่นา ยังนอนอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ บางหลังคาไปก็บ่เห็นเนาะ แล้วก็บ่ได้ไปลำอีก อร่อยบ่คะอีหล่า อร่อย นั่งกินดีๆ เต้ละลูก บ่ได้มาถือกินจอกๆ ยานี่ ไปนั่งกินอยู่โต๊ะอยู่ตั่งติ น้องบอส แซ่บบ่ลูก อีร้อย อย่าลืมล้างขวดนมให้น้องเด้อ กินแล้วอย่าลืมล้างขวดนมเด้อลูกเด้อ อย่าหยอกมันลูก มันสิกัด จบนี่สาวแพงก็สิ
ข้าวคือบ่อยากสุกปานใดเนาะ
ฮะ
ข้าวคือบ่อยากสุก
บ่สุก ข้าวเหนียว ข้าวมันเหนียวนุ่ม แม่นบ่ ซุมเฮากินคืนนี้ก็สุกอยู่
อันนั้นเด้ มันโตมันแบบคล้ายๆ มันตุบตับ
อ่ะ ป้าเมา กระเทยว่าข้าวคืออยากตุบตับว่าซะ
อันหุงอันอยากอนาคตข้าวค้างคืน
เออ หุงอันแข็ง
หุงแข็ง แข็งเนี่ยมันแสบ
หุงแข็งเอื้อย
หุงแข็งเฮาแบบบ่ได้ผัดเลย บัดนี้เฮาค้างคืนมันก็จะแข็ง
แต่มันอ่อนแฮงมันก็ขนาดทางหุงแข็งแล้วปะ
เออ มันค้างเฮาหุงแต่ว่านี่ แต่แรกมา
หุงบ่อยากหุงคักนะ สุกบ่หุงมาแต่
สาวจ่อยคือจับมาหุงแต่เช้าเธอน่ะ
ของมักพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ของมัก
ของมัก
ของมัก มักยังบ่มัก มักมาหุงนะ โอ้ย มาวันนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สบายดี สบายดี รอชมคลิปหน้า